จูฬสีหนาท ความว่างจากทิฏฐิ จากพระไตรปิฎก เล่มที่ 12 มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก์
หลวงพ่อเจ้าขา หนูซาบซึ้งกับการได้ทบทวนสติปัฏฐานสูตรเป็นอย่างยิ่ง และพร้อมแล้วที่จะเดินทางเข้าสู่สีหนาทวรรค หนูอยากจะขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยอธิบายพระสูตรแรกในวรรคนี้ ให้หนูได้เข้าใจเป็นลำดับต่อไปเลยเจ้าค่ะ
เจริญพรโยมวสนา ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง พระสูตรแรกในวรรคนี้ มีชื่อว่า จูฬสีหนาทสูตร ซึ่งเป็นชื่อที่สื่อถึงเนื้อหาของพระสูตรนี้โดยตรง คำว่า จูละ แปลว่าเล็ก น้อย หรือย่อ ส่วนสีหนาท แปลว่าการบรรลืออย่างราชสีห์ ซึ่งหมายถึงการประกาศพระสัทธรรมอย่างองอาจ ไม่เกรงกลัว ดังนั้น จูฬสีหนาทสูตร จึงเป็นพระสูตรที่ว่าด้วย การบรรลือสีหนาทขนาดย่อม หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้ คือการที่พระพุทธองค์ทรงประกาศว่า สมณะผู้ประเสริฐที่แท้จริงนั้น มีอยู่เฉพาะในพระธรรมวินัยนี้เท่านั้น ไม่มีในลัทธิคำสอนอื่น
เป็นการประกาศที่เด็ดเดี่ยวและท้าทายมากเลยค่ะหลวงพ่อ แล้วเรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นอย่างไรคะ
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมณะที่หนึ่ง คือพระโสดาบัน สมณะที่สอง คือพระสกทาคามี สมณะที่สาม คือพระอนาคามี และสมณะที่สี่ คือพระอรหันต์ นั้น มีอยู่เฉพาะในพระธรรมวินัยนี้เท่านั้น ลัทธิคำสอนอื่นนั้น ว่างเปล่า จากสมณะผู้รู้แจ้ง เธอทั้งหลาย จงบรรลือสีหนาทอย่างชอบอย่างนี้เถิด
แล้วเหตุผลอะไร ที่ทำให้พระธรรมวินัยของเราแตกต่างจากลัทธิอื่น และมีพระอริยบุคคล อยู่แต่ลัทธิอื่นกลับไม่มีคะ
นี่คือประเด็นที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งนะโยม พระองค์ทรงอธิบายว่า เหล่าปริพาชก หรือนักบวชในลัทธิอื่น เมื่อถูกถามเช่นนี้ พวกเขาก็อาจจะย้อนถามกลับมาว่า ท่านผู้มีอายุ ท่านอาศัยกำลัง หรืออำนาจอะไรจึงกล่าวเช่นนั้น พระองค์ จึงได้ทรงชี้แนะแนวทางในการตอบว่า พวกเธอ พึงตอบปริพาชกเหล่านั้นไปว่า ดูกระอาวุโสทั้งหลาย เพราะเหตุว่า ธรรมะสี่ประการ ได้ถูกแสดงไว้โดยพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงรู้เห็น เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นแล้ว ซึ่งพวกเรา ได้เห็นแจ้งในตน จึงได้กล่าวอย่างนี้
แล้วธรรมะสี่ประการที่ว่านั้นมีอะไรบ้างคะหลวงพ่อ
ธรรมะสี่ประการ อันเป็นเอกลักษณ์ และเป็นเครื่องตัดสินความแตกต่างนั้นได้แก่ 1. ความเลื่อมใส ในพระศาสดา คือพวกเรามีความเชื่อมั่น และเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า 2. ความเลื่อมใส ในพระธรรมคำสอน ที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว 3. ความบริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย คือพวกเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์หมดจด ไม่ขาด ไม่ทะลุ เป็นที่สรรเสริญของวิญญูชน 4. ความเป็นที่รักใคร่พอใจกันของเพื่อนพรหมจรรย์ คือเพื่อนสหธรรมิกทั้งที่เป็นคฤหัสถ์และบรรพชิต ต่างก็มีความรักใคร่ ปรองดอง และเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
หนูเข้าใจแล้วค่ะ นี่คือคุณสมบัติพื้นฐานที่แสดงถึงความสมบูรณ์ของหมู่คณะ แต่ยังดูเหมือนไม่ใช่เหตุผลที่ลึกซึ้งที่สุดนะคะหลวงพ่อ
ถูกต้องเลยโยม นั่นเป็นเพียงคำตอบในระดับเบื้องต้นเท่านั้น พระองค์ได้ทรงแสดงเหตุผล ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ปริพาชก หรือ นักบวชในลัทธิอื่น อาจจะถามต่อไปอีกว่า ก็ยังมีธรรมะข้ออื่นอีกหรือไม่ ที่พระสมณโคดมทรงแสดงไว้ ที่ทำให้พวกท่านกล่าวเช่นนั้น พวกเธอพึงตอบไปว่า มีอยู่ นั่นคือ ความสิ้นไปของอุปทานสี่ประการ
อุปทานสี่ประการคืออะไรเหรอคะหลวงพ่อ เหมือนกับขันธ์ห้าหรือเปล่าคะ
อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นนะโยม เป็นกิเลสที่ละเอียด และเหนียวแน่นยิ่งกว่าตัณหาเสียอีก เปรียบเหมือนกาวตราช้างที่ติดหนึบ ส่วนตัณหา เปรียบเหมือนแค่แม่เหล็ก ที่ดูดเข้ามา อุปทานสี่ประการนั้นได้แก่ 1. กามอุปทาน คือความยึดมั่นในกามคุณทั้งห้า 2. ทิฏฐุปทาน คือความยึดมั่นในทิฏฐิหรือความเห็นผิดต่างๆ เช่นการเชื่อว่าการทรวารตนจะทำให้บริสุทธิ์ได้ 3. ศีลัพพตุปทาน คือความยึดมั่นในศีลและพรตอย่างงมงาย เช่นการเชื่อว่าการทรมานตนจะทำให้บริสุทธิ์ได้ 4. อัตตวาทุปทาน คือความยึดมั่นในวาทะว่ามีตัวตนที่เที่ยงแท้ พระองค์ตรัสว่า ตถาคตแสดงธรรม เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป และเพื่อการละอุปทานทั้งสี่ประการนี้ เปรียบเหมือนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะโยม อุปมาที่หนึ่ง แพทย์ย่อมรู้ยิ่งในเชื้อโรค คือรู้จักอุปทาน อุปมาที่สอง แพทย์ย่อมกำหนดรู้อาการของโรค คือรู้ลักษณะของอุปทาน อุปมาที่สาม แพทย์ย่อมมียาที่ทำให้เชื้อโรคสิ้นไป คือมีอริยมรรคเพื่อละอุปทาน และเป้าหมายของแพทย์ คือการละหรือขจัดโรคให้หมดไปจากคนไข้ ฉันใดก็ฉันนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมเพื่อละอุปทานฉันนั้น
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ แสดงว่าลัทธิอื่นนั้นไม่มีคำสอนเรื่องการละอุปทานใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยโยม พระองค์ทรงตรัสว่าเหล่าปริพาชก ในลัทธิอื่นนั้น แม้จะมีความเห็นต่างๆนานา แต่พวกเขาก็ยังไม่พ้นไปจากทิฏฐุปทาน คือความยึดมั่นในทิฏฐิ ดังนั้น ลัทธิของพวกเขาจึงยังไม่ชื่อว่าว่างเปล่า จากสมณะโดยสิ้นเชิงในทัศนะของตน แต่ในทัศนะของพระอริยเจ้าแล้ว ลัทธิเหล่านั้นว่างเปล่า จากสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามและที่สี่อย่างแท้จริง เพราะเหตุนี้เอง พระธรรมวินัยของพระตถาคต จึงเป็นที่เดียวที่มีสมณะผู้รู้แจ้ง และเป็นที่เดียวที่ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นโดยสิ้นเชิง
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะสำหรับตอนนี้ หนูเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วว่า อะไรคือแก่นแท้ที่ทำให้พระพุทธศาสนาแตกต่าง และประเสริฐกว่าลัทธิอื่นค่ะ
เจริญพรโยม และนี่เป็นเพียงสีหนาทขนาดย่อมเท่านั้นนะ ยังมีมหาสีหนาทสูตร หรือการบรรลือสีหนาทครั้งใหญ่ ซึ่งจะอธิบายถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระตถาคตโดยเฉพาะ ซึ่งเราจะได้มาสนทนากันในตอนต่อไปนะ